รถเดิม ถ้าเทิร์นเบิร์ดทอกัน ถ้ารับซื้อหมดท่อประมาณสองพันห้าพี่
เอาเบ็ดเสร็จหักกันเหลือ
พี่พี่จะได้จ่ายผมหนึ่งพันบาท
พันบาท
อืม
ครับ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามหน่อย ถ้าถ้าเขารับซื้อกันกี่บาทนี่ประมาณนี้อันนี้อันนี้
ประมาณพัน ถ้าไปโพสต์ขายเองนะพี่ประประมาณน่าจะพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อืม
โอ้โห พันหนึ่งไอไอไอตัววัดบูธอะพี่เบ็ดเสร็จครบครบชุดนะ
เอ่อประมาณพันหกพี่ รวมมาเลปเตอร์
อะแดปเตอร์ละพันหก
ครับ อืม
ไอรับใส่ไหมพี่อยู่อยู่อยู่นี่มันใส่กันได้ไหมของมิซูเก่าออกจากศูนย์มา ต้องรอดูดูก่อน
ก็คือพี่พี่จะเอายังไงนะ
มันมันมันมีอยู่นี่ของของน้องมัน
ผม
ถอดออกรถเขาจะมายึดไงของมันเลยแกะแกะออกออกมา แกะแกะพวกนั้นออกมา ก็จะเอามาลองใส่ดูนะใส่ได้ไหม
อ๋อถ้าอุปกรณ์มันครบได้พี่ ใส่ได้เลย มันต้องเช็คของก่อน
อืมครับ
อืม
อ่ะสวัสดีครับ อยู่กับผมสร้างนัดร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับอ่า มื้อนี้ลูกค้ามาจัดท่อนะครับ จัดท่อ อืมเป็นของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ท่อออกท้าย แล้วได้สีไทเทนะครับ นี่ครับ ได้สีไทเทนะครับ เดี๋ยว แล้วก็ท่อเก่าของลูกค้าเทิร์นน้ำนะครับ อ่าอยู่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งรับเทิร์นอยู่นะครับท่อเก่า อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปทำการ เปลี่ยนท่อให้ลูกค้ากันเลยนะครับ
นะครับก็สำหรับท่อนะครับกับติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยึดแน่นหนานะครับผมอ่าประมาณนี้ปลายท่อออกตรงๆงามๆนะครับเขาโค้งนะครับลบเผาให้นะครับผมอ่าทางเข้ากับใส่วิธีนะครับสำหรับขอต่อใส่วิธีบานซุปนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับจะได้ความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับผมอ่า สำหรับหูยึดนะครับตรงตำแหน่งนะครับตำแหน่งเก่าของรถเป๊ะๆนะครับประมาณนี้นะครับผมขึ้นฮอดหน้าแป้นเทอร์โบนะครับสำหรับท่อทางร้านนะครับผม อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยว เอารถลงมานะครับ มาชมมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าสิเป็นแนวใดนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าถือเป็นดีฟี่นะครับ มาติดตั้งให้นะครับผมเดี๋ยวทำการติดตั้งให้นะครับผมโอเคครับผม
อ่านะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนี่ก็จะเป็นเสียงในรอบเดินเบานะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวสิลองเหยียบให้ฟังเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิฟังเสียงท่อกันนะครับ เหยียบรถเหยียบรถ หาบ่เห็นเจอหาบ่เห็นไปหามาเนี่ยอ่ะนี่นะครับเสียงท่อกับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการปิด
นะครับกะดีฟีกะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับกะใส่ได้ปกตินะครับ มีแค่ตัวหนึ่งนะครับที่บ่มีซี่หลอกนะครับ มันสิกระพริบแบบนี้นะครับผม กะใส่งานได้นะครับ ปรับสีปรับหยังได้นะครับ สีก็ปรับได้ปกตินะครับ อ่า ก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับ สีก็มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ ให้ลูกค้าเลือกนะครับก็แนะนำวิธีติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีตั้งสอกตั้งสีนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ ที่ส่งงานลูกค้านะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับบ่ว่าสิเป็นท่อบ่ว่าสิเป็นบริการหยังต่างๆนะครับเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งร้านตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นัดอะไหล่ซิ่งนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม